รอยคีนออกมาชื่นชมหนึ่งนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังโชว์ฟอร์มเก่งเกมบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ รอยคีนอดีตกองกลางกัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องฟอร์มการเล่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์จอมทัพของปีศาจแดงในเกมที่ต้นสังกัดบุกไปชนะเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์สองต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวบรูโน่สร้างสรรค์เกมรุกให้กับปีศาจแดงได้อย่างน่าชื่นชมและมีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่ก็เจอความหนึบของเทเลนาบาเข้าไปทำให้เจ้าตัวไม่มีสกอร์ในเกมนี้ อย่างไรก็ตามคีนมองว่าบรูโน่ทำได้ดีแล้วแม้จะยิงไม่ได้ก็ตามคีนกล่าวว่า สุดยอดเลยผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเขาคงจะผิดหวังที่ทำประตูไม่ได้แต่คุณภาพในการจ่ายบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของเขาถ้าคุณเป็นกองหน้านั่นคือความฝันของคุณเลยล่ะขาประสานงานได้ดีกับคริสเตียนอีริเซนและทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาคนนี้คุณภาพนอล้วนเลยพูดตามตรง